นี่ครับก็ พามาชมตัวนี้ เป็นปากขยายของ ทาง ทางเรานะครับ ที่เราทำมาปีที่แล้วครับเอามาให้ลูกค้าใช้งานไปหนึ่งฤดูแล้วครับ สำหรับรอยเชื่อมก็ ไม่แตกไม่มีรอยแตกร้าวนะครับเนี่ย รอยต่อครับไม่แตกนะครับ ไม่แตก แต่ก็จะมี ราวก็ ใช้งานไปหนึ่งฤดูก็โค้งนิดหน่อยครับนี่ ตัวนี้โค้ง นี่ก็ตรงอยู่ครับนิดหนึ่ง เกี่ยวดันก็ ยัง สวยเหมือนเดิมครับ พื้นก็พื้นสแตนเลสนะครับ ปูปากเลสนะครับ เอามาส่งงานแกงานดิบๆครับแกไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับรอยเชื่อม ก็ไม่มีแตกร้าวครับนี่เห็นไหม เกี่ยวดีครับ เกี่ยวดีเกี่ยวข้องแกบอกอืมแกแกเลยมาให้เอาไปทำอีกปากครับ ตอนนี้ก็กำลังถอด กำลังจะยกขึ้นรถนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกปากนะครับจะเอาไปขยายนะครับ มีรถสองคันนะครับ ก็ช่างแม็กก็ทำกำลังทำการยกอยู่ตัดออก หินเจียตัดออก
ขอเชื่อมไว้ด้วยนะครับ
เออ อันนี้ก็ เจ้าของถอดไว้แบบนี้ครับก็เอาไปแบบนี้เลยครับ เป็นตัว เจ็ดสิบ จี นะครับ นี่ สภาพก็ประมาณนี้ครับ คันนี้ เป็น รถ รถกระสอบครับมาติดติดอุ้มครับเนี่ย นี่ครับ คันนี้ก็รถกระสอบติดอุ้มเหมือนกันครับ ช่างแม็กทำการตัด ฝนก็ลินๆครับ ตัดบ่ขาด
นิดหน่อย
นิดหน่อย ออกแล้วเรียบร้อยนะมันจะทำการยกขึ้นรถ สำหรับคลิปนี้ก็ ท่านใดที่สนใจก็ โทรมาสอบถามเลยครับ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สามครับ สาม สอง แปดครับ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ครับขอบคุณครับ